ไบบข่ย,ขยังดีเด้เกี๊ยวเกี๊ยวอันพะพูต้มข้าวเปียกข้าอกินเสิรเกี๊ยนอาหารใหม่พวกแม่ี่น้องอาหารว่านให้หนอาหารว่านกระโบว่างได้เหรอาหาราน้ำต้มเศษกะระดูกมือไม่ใช่เอาเผาใส่ต้มข่าเปียกข้าวเจ้า ต้กินกระหานเสาอาหานเสาต้องกินนั่นนี่นะกินกรเปียงเข่าตัวกระเปียข่าพี่นาอนเจียวพักบัวออมเป็นแซ่บเลยปงากเขาเข้าเนี่ยก่อนกินข้าวเจ้ากินข้าวต้มกสีอกุ้งตนี่่กุ้งเลย จะกุ้งมาใสา่ไปไปเ่ประเด่ยยดยนยหนหรอ,อไปอยูบ่บ่ว่าน่าใสา่ต้องใส่ใส่มาไวเลยล่ะคอยไปเด้อวางดุตวางล่างไปสือกลุ่มอยู่ตลาดไก่นี้มาใส่ต้มกระเปียกเข่าเป็นก่อน Ở thuốc nương mà Ở tôi bỏ Đợt đợi cái này để tháo được Mà nói giờ tôi bỏ cái ngài còn Tôi bỏ cái ngài Mà xài lội เจียวผักปวเวลเจียวเทียมเจีจยวผัเจียวเจียวพร พริดไทยก่อนเจียวเครื่องเทศก่อนพริกกระขัวเองหอมหอมกระหอมหมด ต้มขมิดเขามันใช่ละต้องเดียวพรนไผ่ละใส่บ๊อบมาเพื่อว่าให้ขามิดเขามันเอเด่นแบบเอเดนอันนี้ก็อนละอันไหม้สิบผู้เสด thuận với con. Mình sẽ copy เดี่ยวแล้วก็เจลใช้น้ำหน้าเขาเกล็ดแน,นั่นแน่นนะวะเจลหุห่มเขาอุ้งอุงเข่ามีใ่ดได้กับหุม่มขั้นเขาแตกเนะี่ขนาดจะพองมาก กะเปียกอไม่เขาว่าแต่เขาแต่ก็ไม็อยากน่นน้อย้วยเดี๋ยวผมมาใส่กะหก

Pack boys and a pack on four. Oh.

ก็ว่าอันก็ต้องในหุ่มแบบนั้นให้เขามันบอบให้มันแตกกันตุ่มชุบๆนั่นไปแล้วเขาแต,แตกแี่พ่อนะหุอหอหอ่มนะหุ่มใบพอกใบมักเขาจกแบบเขาเป็นมิด

nào mà anh Hãy subscribe cho kênh Ghiền không เนนก็บข,ข,ข้าวเขออยายาทำอะไนเป็นผนละเมีนมีเขาวลายออยาอนะันเนี่ยยาบายบียกัน ทึ่งกูได้ไม่เคยเลยนั่นแหละไปโดนทะเล ทะเล,ะใ,กลใกล้เคื่อนเนี่ยนะก็คือไปโดนทะเลจะได้เขาชุกทะเลกินแะเช่อปภีน้องเนะี่ยเขาว่ามันเป็นมีดอะไรขนาดหมูมากได้เขาหมกแตกๆกัขนาดม,มากเขาเป็นมีดต้มใส่กระดูกหมูเด้อรดีดตุนี้มาเอากุ่งใส่ ใสเดียบซอย้ก็หกหงอก้ซอยเกียก่อแลกรเปาจเป็นยนีสิมึงกนเด้อพี่น้องเด้อร่อยบออ้โจดล่ะ หุ่มเขานั่มหยาดหน่อยก็เลยตรงกระเียงในมัดมีน้ำเลายในน้อยหนึ่งนี่เขามันเป็นเมจังสีที่กำลังมากแต่ว่าพึ่งจะโชคดีไปไหนเดี๋ยวเติมนั่มเล็หน่อย เราหุ่มไปทาตุนั้นมาจเก,ก่าน้อยก่อนเดี๋ยวคุณใส่ใส่ปอมไปเปิดชนึงกินข้าวโจ๊กข้าวโจ๊กข้าวเปียกเฮงเราไม่ได้กินข้าวเปียกข้าวเปียกอยาก <c oughs> กินแต่ข้าวเปียกเสร็จ คนะพี่น้องนอ้องมากินน้ำกันเด้อประชุกเด้อบัตดบต้มข้าวเปียกมันสุกแล้วมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาหยอกเบิก,ก,กไก่กินแต่เสียบบอสกินต่เสียบบอพี่น้องเดี๋ยวชิคกี้พายนี่ยต้องมีเป็นเป็นเม็ดจังสีกันาดอยมากเป็นเม็ดจังสีมากมันเป็นเม็ด แต่มันชุกแต่ไดดแต่มันไม่มทันแดดนั่นไม่ทันแดดโป่งได้ยังห่มอยู่กินน้ำการพี่น่องแซ่บก่องตกลตรงนี้จลไดเนอปาดบวาอีะลรเติมน้ำน้อยหนึหน่ง เอาทาโต้โน้นมาอืมพผดิตได้ตัวนั้นมาเขาเห็ดแบบนีเขามันหมดแต่เอ็ดโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อ้วนๆเนี่ยี่มันคุ้มต่อจบงานดังด้วยพี่น้องมอนตอนเช้าด้วยพี่น้องเลอร์เก็บมาโมงหนึ่งอันนี้เป็นตอนเช้าเฮ็ดกินเนี่ยมาเช้าแปดเก้าโมงนวั่ะเก้าโมงปลายละยู่ดีมีแหงดังด้วยสะไปดี